เขาบอกว่ามีการกักขังดวงวิญญาณหนึ่งดวงวิญญาณไว้ที่บ้านหลังที่คุณเห็นด้านหลังนี้ แล้วดวงวิญญาณนั้น
ครับ
เขาบอกผมนะ
ครับ
ดวงวิญญาณนั้นหลุดออกมา
อ่านั่นน่ะช่องนั้นเลยเมื่อกี้ คือมันมีเป็นผู้ชายตัวใหญ่มาก แล้วก็แบบใส่เหมือนแบบเหมือนโจงกระเบนเนาะ
เมื่อก่อนเป็นเป็นเป็นศาลแปะกงอยู่ๆครับ แปะกงหายแล้วพอแปะกงหายไปก็เกิดเรื่องผู้หญิงคนนั้นหลุด
ออฟกลับมาก่อน ออฟกลับมาก่อน ออฟ
แค่สุดไม่ปลอดภัยว่ะตรงเนี้ย
ใครอยู่ในนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงตัวเล็ก
อืม
มันมันรู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่น่ารัก มันต้องตาย
โอ้ตายแล้ว
เกดเกดฆ่าพวกเขาทั้งหมู่บ้าน
เขาไปทำอะไรคุณ
ผูก เชือก รัด ขึง อำมหิต